สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ พบกับลุงสงเช่นเคยในช่องลุงสง YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงจะพาไปดูการใส่ปุ๋ยโบกาชิให้แก่ต้นมะนาวนะครับ หลังจากที่ลุงสงได้ทำปุ๋ยโบกาชินะครับ วันนี้ผมจะไปสาธิตการใส่ปุ๋ยในต้นมะนาวนะครับ เพื่อให้ต้นมะนาวที่บ้านสวนลุงสงมีความอุดมสมบูรณ์เขียวขึ้นนะครับ ตามไปดูนะครับว่า วิธีการใส่ปุ๋ยโบกาชิให้แก่ต้นมะนาวทำอย่างไรบ้างนะครับ ตามไปดูนะครับ มะนาวที่ปลูกนะครับเป็นมะนาวพันธุ์ แป้นพิจิตรทั้งหมดนะครับ ปลูกในท่อซีเมนต์นะครับ ประมาณ 40 ท่อนะครับ มะนาวที่ปลูกอายุประมาณ 4-5 ปีนะครับ วันนี้เราต้องการใส่ปุ๋ยโบกาชิ ซึ่งจากการทำคลิปครั้งก่อน เราก็จะใส่ปุ๋ยโบกาชิเพื่อบำรุงต้นมะนาวนะครับ ตามไปดูนะครับว่าปุ๋ยโบกาชิที่ทำเนี่ยจะใส่ให้กับมะนาวอย่างไรนะครับ ตามไปดูเลยครับ ตอนนี้เตรียมวัสดุในการใส่ปุ๋ยต้นมะนาวนะครับ เป็นมะนาวปลูกในท่อซีเมนต์นะครับ ซึ่งวัสดุวันนี้ประกอบด้วยนะครับ ปุ๋ยโบกาชินะครับ ปุ๋ยโบกาชิซึ่งได้เตรียมได้ทำไว้วันก่อนนะครับ อันที่2ก็คือฟางข้าวนะครับ ไว้สำหรับคลุมแปลงคลุมโคนมะนาวนะครับซึ่งหน้าร้อนก็ จะมีอากาศร้อนมาก ต้องรักษาความชุ่มฉ่ำให้แก่โคนต้นมะนาวนะครับ ถัดมาดูสภาพของต้นมะนาวนะครับ มะนาวในท่อตอนนี้นะครับ ก็กำลังจะเจริญเติบโต ก่อน จะใส่ปุ๋ยให้กับมะนาวนะครับโบกาชินะครับ ต้อง ถอนวัชพืชออกนะครับ ที่โคนต้นมะนาวนะครับพรวนเล็กน้อยนะครับพรวนเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะโรยปุ๋ยลงไปนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยต้นมะนาวนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้เราเตรียมปุ๋ยโบกาชิมาแล้วนะครับ ตามหลักการในการใส่ปุ๋ยโบกาชิให้แก่พืชนะครับ เราใส่ในอัตรา 1 กิโลต่อ 1 ตารางเมตรนะครับ ก็ประมาณในวงท่อซีเมนต์นี้นะก็ประมาณ 1 ตารางเมตร เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณ 1 กิโลนะครับ นะครับ ปุ๋ยโบกาชินะครับ ตอนนี้ก็เราก็ นะครับใส่ลงไปที่โคนซีเมนต์นะครับ เกลี่ยให้ทั่วนะครับ เกลี่ยให้ทั่วเพื่อให้ปุ๋ย เพราะว่าระบบรากของ มะนาวจะกระจายอยู่บนขอบ ผิวดินนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยโบกาชิเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องคลุมนะครับ หาวัสดุ เช่นฟางหญ้าแห้งหรืออื่นมาคลุมโคนนะครับทำไมต้องคลุมโคน เพราะช่วยการในการป้องกันความชื้นนะครับ รักษาความชุ่มชื้นให้แก่ต้นมะนาวนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมฟางข้าวมานะครับมาคลุมโคน การคลุมโคนด้วยหญ้านะครับ จะช่วยลดปัญหา1รักษาความชื้น2ลด ปัญหาเรื่องวัชพืชนะครับ นี้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราคลุมโคนเสร็จแล้วนะครับก็เป็นอันว่าการใส่ปุ๋ยให้แก่ต้นมะนาวด้วยปุ๋ยโบกาชิก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปเลยนะครับ เรามาดูต้นมะนาวอีกต้นนะครับ เป็นต้นมะนาวที่มีอายุประมาณ 5-6 ปีนะครับตอนนี้เราจะฟื้นฟูด้วยการใส่ปุ๋ยโบกาชินะครับ เป็นมะนาวในท่อนะครับ เราก็เตรียม โคนมะนาวนะครับเก็บวัชพืชให้เรียบร้อยนะครับเก็บให้วัชพืชให้เรียบร้อยนะครับ พรวนดินที่โคนด้วยพลั่วเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ราก มันไม่กระทบกระเทือนนะครับ ก็เตรียมปุ๋ยโบกาชิฟางข้าวไว้ด้วยนะครับเพื่อ ใช้ในการ หลังจากใส่ปุ๋ยจะได้คุมแปลงนะครับ ต่อไปเป็นการใส่ปุ๋ยโบกาชิให้แก่ต้นมะนาวต้นที่2นะครับซึ่งเป็นมะนาวที่อายุค่อนข้างประมาณ 5-6 ปีนะครับเป็นการฟื้นฟูต้นมะนาวนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้อง กำจัดวัชพืชบริเวณโคนนะครับหญ้าเนี่ยถอนออกนะครับบริเวณก้นต้นมะนาวแล้วก็พรวนดินเล็กน้อยนะครับพรวนดินด้วยพลั่ว เป็นคลาดนะครับพรวนดินด้วยคลาดเพราะว่ามันจะไม่ทำลายระบบรากนะครับพรวนดินให้สะอาดแล้วก็เตรียมปุ๋ยโบกาชินะครับตอนนี้เป็นปุ๋ยโบกาชิที่บ้านสวนลุงสงทำเองนะครับแล้วก็เทลงตามที่ดังที่บอกนะครับหลักการคือเราใช้1กิโล ต่อ1ตารางเมตรนะครับเราประมาณนะครับประมาณ1กิโลนะครับเดี๋ยวเราเทปุ๋ยลงไปเลยนะครับ นี่เป็นปุ๋ยโบกาชินะครับเป็นปุ๋ยโบกาชินะครับ เสร็จแล้ว เกลี่ยให้ทั่ว โคนมะนาวนะครับเกลี่ยให้ทั่วโคนมะนาว นะครับเกลี่ยให้ทั่วโคนมะนาว นะครับ ตอนนี้เราเกลี่ยปุ๋ยโบกาชิลงโคนมะนาวเสร็จแล้วลำดับต่อไปเราก็ต้องคลุมหญ้านะครับ คลุมหญ้าโดยใช้ฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวหรือหญ้าแห้งเศษวัสดุเนี่ยมาคลุม เพื่อเป็นการ รักษาความชื้นให้แก่โคนต้นมะนาวและก็ ช่วยลดวัชพืชนะเป็นการ ลดวัชพืชไปในตัวนะครับ ลดการใช้แรงงานในการกำจัดวัชพืชนะแค่นี้เองครับ เสร็จละ นะฮะการ ใส่ปุ๋ย โบคาชิให้แก่ต้นมะนาวและก็คลุมฟางข้าวด้วยหญ้าแห้งนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยและคลุมโคนแล้วเราก็รดน้ำตามปกติครับ หลังจากที่เราคลุมโคนเสร็จแล้วนะครับ เราดูบริเวณพื้นของมะนาวนะครับ ก็คลุมด้วยฟางข้าวนะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ จะช่วยในการรักษาความชื้นนะครับ แล้วก็ดูแลวัชพืชประมาณ 2-3 เดือนจนกว่าฟางข้าวหรือหญ้าแห้งก็เปื่อยผุพังไปนะครับ ก็กลายเป็นปุ๋ยของต้นมะนาวในที่สุดนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ